อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โห ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ โอ้กัดกระชากเลยอ่ะ นี่นี่นี่เอานี่ ใส่เป็นปะ โอเค ตัวนี้ใหญ่โอ้ สุดยอดเลย
กินดีเลยเนาะเนี่ยนี่ไหม
ได้ปะ จับขึ้นมาเลย
จับมาแล้วเพียงไง
โอเค โอ้ย โอ้ปาดเข่าเต็มเต็มแบบนี้บ่มีหลุด ไม่มีหลุด